อาสาฬหบูชา ซึ่งเราชาวพุทธทั้งหลายทราบดีว่าเป็นวันที่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเหมือนที่เราทั้งหลายได้สวดสาธยายเป็นพุทธบูชาในช่วงที่ผ่านมานั้น และได้เกิดพระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในโลกนั่นก็คือพระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะดังนั้นวันนี้ เป็นวันที่พระรัตนตรัยครบสมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จก็ได้ครั้งที่พระพุทธองค์ตรัสรู้คือพระพุทธเกิดขึ้นพระธรรมเกิดขึ้นคือตรัสรู้พระธรรมแต่ยังขาดพระสงฆ์สาวกที่เป็นอริยสงฆ์อย่างแท้จริง จึงได้แสดงพระธรรมจักรให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟังหลังจากที่ฟังแล้วในช่วงที่เราสวดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดา พระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะ ประจักษ์แจ้งในประโยคนี้อย่างแจ่มแจ้งในหัวใจไม่ใช่รู้คิดนะแต่เป็นจิตรู้แจ้ง พระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในโลกอย่างสง่างาม รัตนตรัยสมบูรณ์บริบูรณ์ดังนั้นวันนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์จะขอกล่าวการทำบุญของพระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะ ว่าทำบุญอย่างไร จึงมีความสำเร็จก่อนใครๆทุกท่านก็ปรารถนาบุญมาทำบุญแต่ในรายละเอียดของบุญก็มีปลีกย่อยออกไปอีก ดังนั้นย้อนไปพระพุทธเจ้าในอดีตมีพระนามว่าปทุมุตตรพุทธะ ถ้านับย้อนไปเนี่ยองค์ที่15ถ้าเรียงลำดับพระพุทธเจ้า20พระองค์องค์ที่13มีต้นสนป่าเป็นต้นที่ตรัสรู้ ในครั้งนั้นอดีตชาติพระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะ เป็นลูกของคฤหบดี ปกติแล้วเศรษฐีสมัยก่อนเขาจะหาโอกาสไปฟังธรรมเป็นปกติ มีไหมทุกวันนี้เราท่านทั้งหลาย หาโอกาสไปฟังธรรมเป็นปกติ คือทรัพย์ทางนอกมีพอได้อยู่ได้ใช้แล้ววันหนึ่งต้องตายจากเราจะหาทรัพย์ภายในหาอริยะคือหาสิ่งที่ไม่ตาย วันนั้นอดีตพระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะไปฟังเทศน์ กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีพระนามว่าปทุมุตตรพุทธะ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด และได้แต่งตั้งสาวกองค์หนึ่งขึ้น ในความเป็นเลิศผู้มีราตรีอันยาวนานรัตตัญญู คือผู้รู้ก่อนใครฟังธรรมก่อนใครได้บวชก่อนใครๆและ ได้เห็นธรรมก่อนใครๆอดีตชาติพระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะเกิดปัญญาขึ้นมาเกิดปิ้งขึ้นมามีไอดอล ไหนนะโอ้ไม่ได้บอกใครและไม่มีใครบอกในจำนวนผู้ฟังเทศก็มีเยอะเหมือนเรานี่แหละแต่ไม่มีใครคิดออกก็สาธุสาธุเฉยๆแต่พระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะมีจิตคิดละเอียดลงไปอ๋อ เราอยากเป็นเช่นนั้นจัง ทำอย่างไรหนอ จะได้เป็นหนอ โอ้ ต้องทำบุญ หลังจากนั้นมีมโนปณิธานในใจแล้ว คือปรารถนาจะเป็นสาวกองค์แรก ผู้ได้บวชก่อนใคร ผู้มีราตรียาวนาน ก็ได้นิมนต์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ กระทำให้แจ้งด้วยศรัทธาในความตั้งมั่น ถวายทาน 7 วัน 7 คืน มีไหมพุทธบริษัททั้งหลาย มีศรัทธาแล้วนิมนต์พระมาทำบุญ 7 วัน อยากเห็นจังเลย ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหม น่าจะมีอยู่นะ แต่ยังไม่มีใครบอก อย่างมากก็ 1 วันใช่ไหม แต่พระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะถวายทาน 7 วัน เปี่ยมด้วยศรัทธา ในวันสุดท้าย ได้เปิดคลังผ้าเนื้อดี ผ้าที่ละเอียดปราณีตที่สุด แล้วนำไปถวายเบื้องพระบาทของพระศาสดา ตั้งความปรารถนาเป็นสาวกผู้มีราตรีอันยาวนานในพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคต ขอพรกับองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า บุญที่ข้าพเจ้าทำนี้ปรารถนาจะเป็นสาวกองค์แรก เหมือนที่พระพุทธองค์ได้แต่งตั้งสาวกผู้มีราตรีอันยาวนานเมื่อ 7 วันก่อนนี้ ยังไม่ลืมนะ ยังอยู่ในใจ แต่กระทำเหตุก่อน พระคุณเจ้าองค์พระศาสดาปทุมุตตระก็ได้แผ่พระญาณดู กำหนดจิตแป๊บเดียวทราบเลยว่า บุคคลนี้จะได้เป็นอีก 100,000 กัปในอนาคต โอ้ ตั้งใจจริง แล้วก็กระทำเหตุจริง ไม่ได้ปรารถนาลอยๆ ทำบุญตั้ง 7 วันกับสงฆ์หมู่ใหญ่ แล้วก็ปรารถนาในใจไม่มีใครรู้ วันนี้มาตั้งความปรารถนากับเรา ก็เลยให้พรอีก 100,000 กัปโดยประมาณ จะได้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์แรก มีพระนามว่าสมณโคดม คือองค์ปัจจุบันของเรานี้ เกิดความปลื้มปีติ ถวายทานทำบุญฟังธรรมไม่ได้ขาด ตั้งความปรารถนาในใจ จนกระทั่งพระพุทธเจ้าปทุมุตตระนี่ปรินิพพาน ก็ได้ไปสร้างกำแพงแก้วรอบเจดีย์ เพื่อจะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ในวันสุดท้ายก็ได้สร้างเรือนแก้วเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไว้อีก ตั้งความปรารถนาอีก หลังจากนั้นบุญที่ทำไม่เคยตกต่ำเลย ตลอดกาลของพระพุทธเจ้าล่วงมาเก้าพระองค์ จากองค์ที่ 13 นะ ไล่มาเรื่อยๆ ไล่มาเรื่อยๆ เก้าพระองค์ ในกาลของพระพุทธเจ้า พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธะ มีต้นแคฝอยที่เป็นศรีมหาโพธิ์ในการนั่งตรัสรู้ ถ้าย้อนหลังไปนี่ก็องค์ที่ 7 องค์ที่ 6 องค์ที่ 7 นะ พระวิปัสสี ได้เกิดเป็นลูกคฤหบดีอีกด้วยผลทาน เห็นไหม ทานจะไม่มีจน ทานจะเกื้อหนุนเรา ยังไงก็มีกินมีใช้ เป็นลูกเศรษฐีไม่ประมาททำบุญ ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย ขึ้นสวรรค์ลงมาเป็นเศรษฐี ในชาติที่พระพุทธเจ้าวิปัสสีสัมมาสัมพุทธะ บุญของทานนั้นก็ส่งให้เป็นลูกเศรษฐีอีก มีกินมีใช้และมีปัญญาดี ชื่อว่ามหากาล สองพี่น้องมีน้องชายชื่อว่าจุลกาล สองพี่น้อง แต่ก็ต่างป้องต่างใจศรัทธาไม่เหมือนกัน มหากาลนี่มีศรัทธาในพุทธศาสนา ส่วนน้องไม่เท่าไหร่นะพี่น้องกันแต่ก็ต่างกัน ต่างจิตต่างใจ ไม้ยังต่างปล้อง พี่น้องยังต่างใจ การทำบุญก็ต่างกันทีนี้ ส่วนมหากาลผู้เป็นพี่ชายนี่จะทำบุญตั้งแต่เริ่มแรกเลย มีที่นาแปลงหนึ่งทำนาด้วยกัน เริ่มทำนาก็ทำบุญก็ชวนน้องชายเฮ้ยไม่ทำหรอกขายข้าวทำทีเดียวทำยังไงยังไม่ได้ข้าวเลย ข้าวเป็นน้ำนมขึ้นมาก็เอาไปทำบุญชวนน้องน้องก็ไม่ไปเอ๊ะทำไงดีเพื่อตัดปัญหาแบ่งกันคนละครึ่ง แบ่งกันคนละครึ่งเลยเพราะรู้แล้วว่าน้องนี่ดึง ถ้าเราทำทานต่อไปเขาก็จะดึงเราเขาจะไม่เกิดบุญด้วย ก็เลย เคลียร์แก้ปัญหาด้วยการแบ่งคนละครึ่งน้องชายก็พอใจว่าจะไม่ต้องเสียกับพี่ไปทำบุญบ่อยๆนี่เราจะจัดเต็มของเราไปเลยพี่ชายก็สะดวกใจเราจะได้บำเพ็ญบุญเต็มๆ ทำบุญข้าวเป็นน้ำนมข้าวอ่อนๆทำเป็นข้าวเม่าทำตลอดตลอดตลอด9 ครั้งชวนชาวบ้านมาทำด้วยนะ ผลบุญที่เอาข้าวอ่อนๆไปทำบุญกับพระศาสดากลับมาที่นาข้าวเกิดขึ้นเอง อัศจรรย์มาก โอ้ไม่ใช่สิ่งอื่นนี่ผลบุญยิ่งมีความมั่นใจตั้งใจถวายทานต่อเนื่องแล้วตั้งความปรารถนาคือทำบุญก่อนใครทำเร็ว ตุริตะตุริตังสีฆะสีขังการทำบุญนี่เร็วๆไวๆอย่ารอใครและอย่าให้ใครรอ มาทำบุญวันนี้ให้ใครรอไหมนี่ อย่าแต่งตัวนานนะ เดี๋ยวรวยช้านะไม่สำเร็จง่ายๆนะแต่ถ้าใครเร็วไวตัดสินใจเด็ดขาดเจตนาแรงกล้า ก่อนให้มีเจตนาเต็มเปี่ยมพรุ่งนี้อาสาฬหะจะมาทำบุญที่วัดป่าโนนคำสมบัติตั้งอกตั้งใจไม่หวั่นไหว ก็เป็นปกตินะถ้าเราตั้งใจมานมานะเดี๋ยวธุระนั้นเดี๋ยวธุระนี้อย่าหวั่นไหวนะถ้าตั้งใจแล้วอย่ากลับใจ อย่าโกหกตัวเองเจตนาอันแรกตั้งใจขณะให้ที่มาวันนี้ได้สวดธรรมจักรถวายปลื้มปิติอิ่มอกอิ่มใจเจตนากลางขณะให้ขณะบำเพ็ญบุญให้ดีให้เปี่ยม ได้แล้ว2และ 60% แล้ว หลังจากที่ให้ไปแล้วได้ฟังเทศได้มีความเข้าใจรักษาเจตนานี้ไว้ให้ดีนี้อย่าอารมณ์เสียทีหลังอย่าเสียดายให้เปี่ยมทั้ง3การนี้เร็วไวก่อนให้ขณะให้หลังให้ตั้งความปรารถนาบุญนั้นจะสำเร็จเร็วไวเร็วพลันก่อนใครๆเลย จำไว้เลยถ้าเรา หวงนี่มันจะไม่มาแต่ถ้าเราให้เนี่ยมันจะมามากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าเราหวงไว้ มันก็จะไม่มาผลบุญแต่ถ้าเราให้ไปเรื่อยมันจะยิ่งเพิ่มขึ้น ยิ่งให้ยิ่งมีเหลือ จำเอาไว้นะ ยิ่งเอื้อเฟื้อยิ่งมีเยอะ ไม่ต้องกลัว อาจจะมีบททดสอบนิดหน่อย แต่เพิ่มขึ้นแน่นอน เหมือนพระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะที่เป็นอดีตมหากาล เสียสละข้าวไปถวายทาน กลับมาข้าวงอกขึ้นเอง ทุกวันนี้มันอาจจะไม่ขนาดนั้น แต่เชื่อเถอะ ทรัพย์จะเกิดขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จะคอยหนุน เรียกว่าบุญหนุน ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บทีเดียวนะ ตัดใจตั้งใจเสียสละ เร็วไวฉับพลัน ไม่รอใคร ไม่ใครรอรีบเร่ง แล้วผลบุญก็จะเกิดเร็วไว แต่ถ้าเราทำช้ามีเงื่อนไข เดี๋ยวแต่เดี๋ยวต้อง เวลาผลบุญจะเกิด ก็เป็นลักษณะเดียวกันกับการทำบุญของเรา สังเกตตัวเอง ทำบุญมีเงื่อนไขไหม แต่ต้องหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนหรือเปล่า เวลาบุญจะมาให้ผลก็เป็นแบบนั้นแหละ นั้นพระศาสดาจึงบอกว่าเด็ดขาดไปเลยถ้าจะให้ เร็วไว ไม่รอใคร ไม่ให้ใครรอ ก่อนให้ขณะให้หลังให้เต็มเปี่ยม อย่าเสียดายภายหลัง ให้ไปแล้วอิ่มอกอิ่มใจ วัดกันที่กำลังใจ ดังนั้นกรรมคือการกระทำ เราเป็นคนชี้กรรมของเราเอง เราทำบุญเราก็เลือกผลบุญของเราเองว่าจะให้มาแบบไหน ให้มาช้าๆ หรือมาเร็วมาไว ดังนั้น จนกระทั่ง ข้าวเกี่ยวข้าวเสร็จทำบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ปลื้มปีติ บุญนั้นส่งผลมาให้เป็นพระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะ ได้เป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟังเทศน์ ส่วนน้องชายจุลการ ก็เกิดในศาสนาพระพุทธเจ้านะ ทำนาเสร็จทำบุญใหญ่ครั้งหนึ่ง ได้เป็นปัจฉิมสาวก มีชื่อว่าสุภัททปริพาชก จะปรินิพพานอยู่แล้ว พระศาสดาทรงอาพาธอยู่นี่ ไปเถียงพระอานนท์ขอไปเข้าเฝ้า พระอานนท์ก็ทรงห้าม ห้าม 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 พระศาสดาจะปรินิพพานแล้ว ไม่ได้ต้องเจอให้ได้ พระพุทธองค์ได้ยินเสียงก็รับสั่งว่าอานนท์ให้เขาเข้ามาเถอะ ไปถึงก็ยิงคำถามใหญ่เลย พระศาสดาก็เทศนา เทศนา นำไปปฏิบัติ สุดท้ายก็บรรลุธรรม พระพุทธองค์ก็ปรินิพพาน คือท้ายสุดน้องชาย เพราะทำบุญที่หลังไม่ชอบใจพระเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีที่ทำ ส่วนพี่ชาย เริ่มต้นเลยปฐมะอันดับหนึ่ง นัมเบอร์วันเลย เร็วสุด เห็นธรรมก่อนใคร เห็นไหม ชัดเจนไหม ย้อนมาดูตัวเรา โอปนยิโก ทำบุญแบบไหน เร็วไหม หรือว่ารอใคร หรือให้ใครรอ ดังนั้นถ้าปรารถนาบุญที่มีความสำเร็จเร็วไว ขอให้ท่านทั้งหลายจงเร็วๆไวๆ อย่าให้ใครรอและอย่ารอใคร เจตนาก่อนให้แรงกล้า ขณะให้ปลื้มปีติให้ไปแล้ว อิ่มอกอิ่มใจ นึกถึงเมื่อใดก็ปีติซาบซ่านตราตรึงในหัวใจ ผลบุญนั้นจะเกิดแก่ท่านอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงขออนุโมทนาในเช้าวันนี้ ถ้าปรารถนาความสำเร็จที่เร็วไวก็จงสร้างบุญกุศล ดังพระคุณเจ้าอัญญาโกณฑัญญะเร็วๆ ไวๆ ดังนั้นแล้ว พุทธบริษัททั้งหลายจงมีความตั้งมั่นมุ่งมั่นในความดีที่เราทำดีแล้ว อย่าหวั่นไหวต่อสิ่งใด จงอย่าไปหยิบกรรมคนอื่นมาใส่ใจ มาพูดมาสาธยาย กรรมของเขาก็ทิ้งไว้กับเขา อย่าไปหยิบเอามา จะเป็นใครก็แล้วแต่ พระศาสดาให้ดูกรรมตัวเอง ดูการกระทำของตัวเอง จงปลื้มปีติในบุญบารมีที่เราทำดีแล้ว สิ่งนี้จะเป็นปฏิการแก่เราให้เกิดความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ในปัจจุบันนี้ตลอดกาลนานเทอญ